I'm Certified by ARIT การรับรองทักษะที่คนยุคดิจิทัลต้องมี และเรานะคะกำลังพูดถึงการรับรองทักษะทางด้านการสื่อสารด้วยใบประกาศนียบัตร Communication Skill for Business นั่นเองค่ะ หลายคนนะคะก็คงจะสงสัยค่ะว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้เนี่ยต้องมีการรับรองด้วยหรอ ซึ่งต้องบอกว่าบางคนค่ะโชคดีมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิด จะพูดยังไงก็มีคนฟัง แต่ในขณะที่บางคนนะคะ แค่สื่อสารในเรื่องง่ายๆเนี่ยก็ยังเข้าใจไม่ตรงกันสักที แล้วปัญหาจริงๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าใครนะคะยังไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถสื่อสารได้ดีพอแล้วหรือยัง วันนี้เรามีตัวช่วยลองมาดูกันเลยค่ะ Communication Skill for Business คือการสร้างมาตรฐานด้านทักษะการสื่อสารสำหรับธุรกิจ โดยจะมีการแบ่งการรับรองออกเป็น 2 ด้านด้วยกัน ด้านแรก Professional Communication ที่มุ่งเน้นการสร้างทักษะสำคัญสำหรับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ในสภาพแวดล้อมของการดำเนินธุรกิจในปัจจุบัน ภายใต้หลักการประเมินทักษะที่สำคัญของการสื่อสารได้แก่ การคิดเชิงวิพากษ์ผ่านกระบวนการหรือวิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกัน การสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคิดสร้างสรรค์จะต้องมีวิธีการนำเสนอสื่อที่ดีทำให้การสื่อสารนั้นน่าสนใจ สำหรับรูปแบบการทดสอบนะคะ ในส่วนของ Professional Communication จะเป็นโจทย์การจำลองสถานการณ์การสื่อสารที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในเชิงธุรกิจ ให้ผู้สอบได้ทำการอ่านวิเคราะห์ข้อมูล การนำเสนอรายงาน พิจารณาทำความเข้าใจ รวมไปถึงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีตรรกะ และด้านที่ 2 English for IT เป็นการวัดความสามารถในการใช้ทักษะภาษาอังกฤษสำหรับคน IT เพราะกว่า 80% ของการทำงานในสาย IT นั้นนะคะ ก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐาน คน IT จึงเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องทำความเข้าใจในภาษาอังกฤษให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการทดสอบ 3 ทักษะหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น ทักษะการฟัง คือการรับสารเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการอ่าน เพื่อทำความเข้าใจข้อกำหนด เงื่อนไขของลูกค้า หรือค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาทางออนไลน์ ซึ่งมีความจำเป็นต้องสามารถอ่านภาษาอังกฤษในระดับสูงได้ และสุดท้ายการใช้ภาษาอังกฤษ ที่หมายความรวมถึงวิธีการใช้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน หรือโต้ตอบในวลีที่เกี่ยวข้องกับสายงานไอที และสำหรับการทดสอบ English for IT นะคะ ผู้ทดสอบจะได้ทดสอบทักษะการฟังบทสนทนาจากเจ้าของภาษา หรือเจอกับสถานการณ์จำลองเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อฝึกวิเคราะห์ทำความเข้าใจปัญหาและจัดการปัญหาด้วยตนเอง หลังจากการทดสอบเสร็จของแต่ละโปรแกรมนะคะ ผู้ทดสอบจะได้รับ score report เพื่อวิเคราะห์และประเมินความสามารถของตนเอง ว่าต้องมีการพัฒนาในส่วนไหน เพื่อให้ทักษะทางการสื่อสารของเราสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เพราะการสื่อสารไม่ได้หมายถึงแค่การพูดคุยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการสื่อสารแบบเป็นลายลักษณ์อักษร หรือการสื่อสารแบบอวัจนภาษาอีกด้วย ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหนก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการสื่อสารไปได้ เพราะการสื่อสารที่ดีจะสามารถสร้างความเข้าใจระหว่างกันได้เป็นอย่างดี และย่อมส่งผลให้การทำงาน หรือการเจรจาธุรกิจร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับการสอบ Communication Skill for Business นะคะ ถือเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราเข้าใจในทักษะการสื่อสารของตนเอง รู้แบบนี้แล้วลองมาประเมินเพื่อสร้างทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพกันนะคะ